สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีวิไลโนเลสเซ็นเตอร์ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัดขั้นตอนการซื้อวอเชอร์ผ่านระบบซ i ว i ไลขั้นตอนที่1เข้าสู่ระบบสมาชิกโดยกรอกรหัสสมาชิกและรหัสผ่านของท่านจากนั้นกดปุ่มล็อกอินค่ะขั้นตอนที่2กดแถบเมนูด้านบนหน้าจอเลือกคำว่าซื้อวอเชอร์ ระบบจะแสดงหน้าการซื้อวอลเชอร์โดยให้ท่านสามารถระบุรหัสสมาชิกที่ท่านต้องการเติมวอลเชอร์ได้จากนั้นใส่ย,ยอดที่ต้องการเติมได้เลยค่ะขั้นตอนที่3กดปุ่มสร้าง QR Code ชำระเงินระบบจะแสดงหน้า QR Code ให้ท่านบันทึกหน้าจอเพื่อนำไปชําระผ่านแอปธนาคารค่ะขั้นตอนที่4เมื่อท่านชำระเงินเรียบร้อยแล้วยอดการเติมวอลเชอร์ของท่าน จะแสดงบนช่อง c v l Watcher ด้านบนระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ Civil Watcher เติมง่ายเพียงแค่สแกน,นผ่าน QR Code เงินเข้าระบบทันทีโดยไม่ต้องแจ้งโอนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ